นะคะแล้วคุณจะพาเพื่อนๆนะคะมาต่อจิ๊กซอว์กัน
ต่อไปบ้างได้แล้ว
อืมใช่ค่ะต่อไปบ้างได้แล้วนะคะ มาเริ่มต่อกันเลยดีกว่าแล้วคุณเริ่มจากรถตู้ก่อนเลยนะคะมีแวนรถตู้ เย้ต่อได้แล้วไหนลองหาอีกสิ เจออีกแล้วค่ะ
วันนี้วันหยุดเห็นหายไปนึกว่าไปทำอะไร
วันนี้มันหยุดนะคะ
มาแอบดูอ้าวเล่นจิ๊กซอว์
แค่นี้ค่ะ
แม่เลย ไปเอากล้องมาถ่ายวิดีโอให้
วันนี้ต่อตรงไหนดีนะ
พอดีซื้ออันนี้มาชุดนี้มาตั้งแต่เด็กน้อยแล้วแล้วยังไม่ได้ใช้ประโยชน์ วันนี้นะคุณนึกยังไงเอาออกมาเล่น
ค่ะแล้วคุณก็ค่อยๆหานะคะ แล้วคุณอยากเล่นก็เลยเอาออกมาเล่นนะคะ เย้แล้วคุณต่อได้อีกแล้ว
เป็นชุดตัวต่ออะไร
ตัวต่อ A ถึง Z ค่ะ อืมแล้วคุณก็เริ่มต่อได้แล้วนะคะ อืมยีราฟอยู่ไหนนะยีราฟต้อง ตรงนี้ใช่ไหม เราดูก่อนนะคะถ้ามันไม่ใช่แล้วคุณก็จะเปลี่ยน เอาออกมานะคะไม่ใช่ค่ะ อ่าถ้าไม่ใช่แล้วคุณก็จะมาดูอย่างอื่น ค่ะ ได้เลย โอเค จึ๊บได้แล้วค่ะนี่ ให้เสร็จแล้วพี่พร อันนี้ก็จะเป็นกระโปรงของคนนี้นะคะ ต่อกันเลย ไปนะเดี๋ยวเราเอาวันนี้ก่อนนะคะ แล้วคุณใกล้เสร็จแล้ว สวยจังเลย นะคะ
ทำการบ้านเสร็จแล้วเหรอ
ทำการบ้านเสร็จแล้วค่ะ อืม โอเคแล้วคุณเจอดีรับแล้วนะคะอยู่ตรงนี้ค่ะ ใช่เปล่าเพราะมันเป็นแบบนี้ ดูก่อนนะคะ ใช่จริงๆด้วยเพื่อนๆแล้วก็สีนี้อยู่ตรงนี้ใช่หรือเปล่านะ ใช่จริงๆด้วยค่ะ อยู่ตรงนี้หรือเปล่านะ ใช่จริงๆด้วยแล้วเหลืออันสุดท้ายแล้วค่ะ เย้แล้วคุณต่อเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยสวยไหมคะ คลิปนี้นะคุณขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกด subscribe แล้วกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้นะคุณด้วยนะอย่าลืมกดติดตามและคอมเมนต์ด้วยนะคะบ๊ายบาย